สวัสดีครับนี่ผมสิพาพี่น้องมาปลูก มาเพาะไอ้บัวแดงนะครับเนาะที่ผมมื้อนั่นล่ะ คลิปครั้งก่อนผมไปเก็บบัวมาล่ะครับผมก็สิมา เอาหัวมันมาครับนี่ เอาหัวมาก็เอามาล้างครับ ล้างให้สะอาดเลยครับ เราก็ เอาไปเพาะในโอ่งเนาะครับเนาะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปไว้ในโอ่งเลยครับแล้วก็เปิดน้ำใส่ครับ นี่ครับเปิดน้ำใส่โอ่งครับผมลองเบิ่งจัก เห็นเขาเพาะเนาะผมก็อยากเพาะนะเขาเนาะลองมาจัก2โอ่งครับ <laughs> ลองมาก่อน2โอ่งครับพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง <coughs> ลองปลูกเนาะ ลองเบิ่งเพาะเบิ่งจัก2โอ่งครับ <laughs> มันจะได้ผลคือเขา ว่าบ่ <laughs> ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไม่ลองไม่รู้ครับพี่น้อง ปลูกอยู่ปลูกกินครับพี่น้องเอ้ยมาบ้านแล้วหลังจากโควิด หลังจากกลับมาอยู่บ้านเกือบเดือนนึงแล้วครับ กับบ่ทันมีเวียกมีงานเป็นจริงเป็นจังก็นี่แหละหาอยู่หากินครับพี่น้อง หานั่นหานี่มาปลูกครับพี่น้อง ผมว่าพ่อเฮ็ดได้นะผมก็ลองทดลองเบิ่งเห็นเขาปลูกประสบความสำเร็จผมก็อยากลองนำเขาเนาะ อันนี้ก็ไปใส่นั่นเลยพี่น้อง ใส่โอ่งเลยครับ ลองมาครับพี่น้อง เขาก็ใส่จังซี่แหละพี่น้องใส่เทิร์นกันไปจังซี่แหละ ลองเบิ่งพี่น้อง <laughs> พอดีแหละ2โอ่งครับลองเบิ่ง <coughs> มันแน่ถ้าประสบความสำเร็จผมก็สิไปหามาเพิ่มเนาะ <laughs> เขาว่า15มื้อได้ผลเนาะ15มื้อได้รู้ผล นี่ครับใส่สิแหละครับ เห็นก็ใส่ได้ครับของสีละ อ๋อครับพี่น้อง2โอ่งพอดีเลยครับประมาณนั้น ที่2โอ่งพอดี ครับ ประมาณ2โอ่งพอดีพี่น้อง <coughs> เกลี่ยๆมันพอดีพอดีกันเนาะ ผมก็บ่รู้ว่ามันขึ้นแบบใด <laughs> ลองเบิ่งครับ ไม่ลองไม่รู้พี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิได้ผลบ่ลุ้นกันนะพี่น้องเนาะ มันนี่ก็เติมน้ำลงไปครับพี่น้อง นี่ครับ เติมน้ำลงไป ประมาณครึ่ง อาจจะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเนาะ ครึ่งโอ่ง ประมาณท่วมนะครับ ประมาณท่วมอันนี้ครับ ประมาณท่วมนี้ก็ได้ครับ ท่วมไอ้หัวบัวก็ได้ครับ ประมาณนั้นครับ เห็นเขาว่าเติมไอ้ทุก5 มื้อต้องเปิดเนาะ พอเราเติมน้ำเรียบร้อยเราก็ปิดฝาเนาะครับเนาะ ปิดฝาให้มันทึบ อย่าให้แสงเข้าประมาณนั้นนะครับ เปิดเบิ่งทุก5 มื้อเราก็มาเดี๋ยวอีก5 มื้อมาลุ้นกันใหม่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ